คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับมาคลิปนี้กลับไปอยู่แอปเหมือนเดิมมาแล้วกันเช่นเคยฮะวันนี้เราอยู่เกมโรม่า xo นะฮะคลิปนี้นะมากับทุนห้าร้อยนะกับช่วงเวลาตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วนะฮะ ก็ก่อนจะรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะ มา อ่าคลิปเมื่อเช้าเป็นทุนร้อยนะฮะก็แอด ลอง auto สามไม้เนาะ เย็นนี้ก็จะมา auto เหมือนเดิมฮะอ่ะมาลองกันแล้วกัน มา แอดเปิดสิบห้า auto เทอร์โบสิบรอบนะฮะมา มาดูว่าเช้ามาแล้วเย็นจะมาไหมนะอ่ะก็จะเป็น step อ่าสิบห้า auto เทอร์โบสิบรอบนะฮะสามสิบ auto เทอร์โบสิบรอบฮะ แล้วก็เป็นสี่ห้า auto เทอร์โบเทอร์โบสิบรอบนะฮะมา มาดูกันว่า อ่าจะแตกไหมเอออ่ะ มา ก็ ยังไงดีล่ะ ช่วงนี้เดี๋ยว อืม แอปว่าจะพูดอะไรวะ <laughs> อ่ะช่างมันเนาะมามาว่ากันเรื่องของเราต่อแล้วกันนะฮะมาเออโล่อืม อ่ะวายได้ใช้ไหมฮะอืมวายไม่ได้ใช้ด้วย ก็ อย่างที่อ่ารู้ๆกันเนาะช่วงนี้แบบอืมตึงจัดเลยเนาะโรม่านะฮะนะ เดี๋ยวอาจจะ พรุ่งนี้แอดอาจจะทำคลิปอ่าของค่าย พี จี บ้างแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองเปลี่ยนอ่า ลองเปลี่ยนอารมณ์กันดูบ้างมา ไปต่อฮะสามสิบ auto เทอร์โบสิบรอบฮะเออ อืม จะเป็นยังไงจะเหลือไหม หรือจะหมดอ่ะ เสียดาย เสียดายโล่เนาะ อ่ะฮะไปกันต่อฮะ เปล่าอย่างนี้โล่ก็เต็มเครื่องสิครับ เอออ่ะ ได้องุ่นต่อด้วยนะ free spin ไหมฮะ free spin ครับมา เออ อุ้ย อ่ะ free spin อ่าสี่ไม้ bet สามสิบนะจ๊ะ มามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ อ่า free spin นี้เนาะ ไปฮะ อ่ะ free spin มาแล้ว ขอเต็มเต็มหน่อยฮะ จ่ายแรงๆหน่อยเออ โอ้โหดูดาบอ่ะไปฮะอีกสองไม้ โล่ลูก อ่ะอีกหนึ่งฟรีฮะ ฟรีอืม อืมอ่ะนิดๆหน่อยๆนะฮะก็พอได้นะฮะไม่เกลือ ไปไปกันต่อฮะ มา free spin มาแล้วโบนัสมาไหมจ๊ะ เออ โหเมื่อเช้าก็ฟันแบบ เนาะ ฟันแบบหลบแบบโคตรหนังเหนียวอะ <laughs> เออหนังเหนียวเกิน ไม่ แล้วก็เมื่อเช้ามีอ่าอะไรนะ เมกาวินนะฮะเออ มาเย็นเย็นจะมีบ้างไหม เดี๋ยวกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวแอดว่าจะจะจัดแล้วล่ะนะ อ่ะเดี๋ยวรออีกสักนิดแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนาะ อ่ะขยับเป็นสี่ห้า auto turbo นะฮะสิบรอบ ช่วงนี้อย่างที่อ่า อย่างที่แอดบอกไปแต่แรกนะว่ามัน โรม่ามันตึงอ่ะ แอดโดนไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เอออีช่วงนี้ตึงๆนะฮะก็นี่ไงเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องโอ้โห เสียดายองุ่นมันไม่ลงอ่ะ free spin ไม่หนึ่งไม้ลูก ไม่มาว่ะ อ่ะ โอเคฮะ อืม สักห้าร้อยได้ไหม ถ้าได้สักห้าร้อยก็หนีฮะนะเออก็เป็นคอนเทนต์ โอ้โห อะไรวะน่า มึงกินตัวไหนไปน่ะ โอ้โห ไปต่อไหม อืมไปต่อแล้วกันฮะนะเป็นหกสิบ auto turbo อีก สิบรอบแล้วกัน อืมเดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะว่าเมื่อกี้กินตัวไหนไป ที่โอ้โหนี่คือ แอดเห็นนักรบนะฮะแอดเห็นลายนักรบนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันน่าจะไม่ได้กินนักรบปะวะ คูณสิบ ไม่แน่ใจนะอ่ะมาว่ากันต่อแล้วกัน เออเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดู บึ๊บ ดาบลูกสวยงามเต็มเครื่องไปสิเออเอาวะเอาวะ อ่ะ ไปต่อฮะ บึ๊บบึ๊บ บึ๊บ อือหือ ต่อไหม อ่า เจ็ดห้าเจ็ดห้าไหม อ่ะไม่เอาดีกว่าเนาะมา กดต่อหกสิบแล้วกันฮะ กดเองนะจ๊ะเออ ที่ไม่ไปต่ออย่างที่แอดบอกนะฮะแอดเน้นถอนนะเออไม่ได้กดแบบ เอาสนุกอย่างเดียวเนาะ <laughs> ไปต่อฮะอ่ะ อื อ ไปฮะ อือหือโบนัสอ่ะขอขยับเจ็ดห้าสักไม้แล้วกันไปจ้ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้ยเบาไปฮะ แม่โบนัสจะมาก็ไม่มาอ่ะมีต่อไหมโอ้ยสิงโต ไปสักหนึ่งไม้ฮะ โอ้ย อ่ะไปฮะ อ่ะโอเคก็ถ้าไม่มาก็ ห้าร้อยแล้วกันเนาะอย่างที่แอดบอก แต่แรกนะฮะ ปัดเศษนะอ่ะ อย่างที่บอกนะฮะไม่ขอเยอะฮะแอดเน้นถอนนะจ๊ะก็คอนเทนต์นี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์ออโต้เทอร์โบ สี่ bet แล้วกันนะจ๊ะอ่ะก่อนจะไปก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วฮะ See you bye.